อ้าวถุง
โอ้โห วิ่งกันสนุกเลย สวัสดีตอนเย็นวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยกล้วยกันนะคะเป็นเวลา
โอ้มาแล้ว
6โมงเย็นแล้วนะคะ หลังจากที่เราล้างอ่างกบเสร็จให้อาหารกบ
โอ้ มาโอ้ย
เสร็จต่างๆเสร็จแล้วก็
มาชิโน่ทำอะไรชิโน่
ใส่ปุ๋ยกล้วยคั่นเวลานะคะ
ทำอะไรโอ๊ย
ระหว่างรอ
ออกไปแล้ว
ค่ำนะคะ ใส่ได้สัก ประมาณ 4-5 แถวก็ยังดีนะคะ
มาจากไหน
ใส่วันละนิดวันละหน่อยไปนะคะ อันนี้ก็จะมีเด็กๆมาวิ่งเล่น2ตัวนะคะ อันนี้บริเวณสวนกล้วยของเรานะคะ ที่เราถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็ตอนนี้ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ มาใส่ปุ๋ยกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเอาขี้ควายใส่ แบบนี้นะคะ ใส่ล้อนะคะ ก็จะ เข็นไปแบบนี้นะคะ
ใส่ปุ๋ยกล้วย
เอาขี้ควายใส่ล้อแบบนี้ก็ดีนะคะ เวลาไปก็เข็นไปตามร่องเลยนะคะ ไม่ต้องเอาโคมาหิ้วให้มันยุ่งยากนะคะ
อ๋อเพิ่นจะเอาล้อสุกไปเลยบ่
สงสัยคงจะเหนื่อยนะคะ ไม่พูดเลยนะคะ ตั้งใจมาก สู้ๆ
ไหนไปไหนนี่นะ ใส่จักถ้วย ใส่ปุ๋ยกล้วยค่ะนี่ขี้ควายใส่ปุ๋ยขี้ควายดู
ใส่แค่ต้นละ1ถ้วยพอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็จะพรวนดินกลบนะคะ ปุ๋ยขี้ควายก็ หนักนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วมันก็เลยหนักนะคะ มันเปียก นาคงจะ
โอ้ย
เข็นลำบากน่าดูนะคะแล้วมันร่องกล้วยมันไม่เรียบนะคะ
สุกยาก
มันเป็นขรุขระนะคะ
ดินบ่เรียบสุกยากนะ ใส่ปุ๋ยกล้วยยามเย็นนะจ๊ะดู นี่ค่ะ ตะเวนเริ่มลงแล้วค่ำแล้วนะโอ้ย6 โมงแล้วบ่เนี่ย นี่ค่ะโอ้ย แดดไม่มีแล้วนะคะนี่ก็เลยใส่ปุ๋ยกล้วยตอนเย็นนะจ๊ะ ใส่1ถ้วย ค่ะ ใส่ปุ๋ยขี้ควายนะจ๊ะ
จริงเรามีสวนมีแม้ว่าหญ้าขึ้นเยอะแบบนี้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงควายก็จะดีมากนะคะ เพราะว่าเวลาเราเลี้ยงควายเราก็จะได้ขาย
ไม่ต้องใส่คู่หิวมันยากจ้ะ
เราก็จะได้ปุ๋ย มาทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพ
สุกล้อไปเลย
แล้วก็ปุ๋ยคอกแบบนี้นะคะ
เอาขี้ควายใส่ล้อแล้วก็ ซุกล้อไปนะคะนี่ซุกไปตามร่องแต่ว่าจะซุกยากแน่เพราะว่าดินบ่เรียบ นะคะ ดินบ่เรียบก็จะซุกยากจักหน่อย ใส่วันละนิดวันละหน่อยนะคะนี่ รอบๆกันนะคะ เห็นไหม ใบแบบนี้ต้องใช้มีดตัดออกนะคะ นี่ ตัดออก ไม่ให้ใบมันเยอะเกินไปนะคะ โอ้ ตัวนี้ใหญ่แท้ โอ้โห ตัวนี้ ตัวนี้เล็กมาก ดีที่มันหลอดหลายปานนี้นะคะ โอ้ ต้นนี้ก็โตมากเลย บางต้นเกิด3หน่อนะคะ ต้องขุดออก เดี๋ยวให้มันโตนิดนึงแล้วก็จะขุดย้ายออกนะคะ มันเยอะเกินไป เอาไว้แค่ ต้นละ1หน่อพอ นี่นะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็จะโตขึ้นอีกนะคะ ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยขี้ควาย ไหนดูซิทำไมเยอะจังเลย โอ้ ต้นนี้กอนี้3หน่อ เดี๋ยวมันโตแล้วก็จะขุดออกนะคะ ขุดแยกออก อันนี้มันเยอะเกินไป เอาไว้แค่ต้นละ1หน่อพอนะคะ จะได้โตอุดมสมบูรณ์นี่ จะได้ไม่แย่งอาหารกันนะคะ นี่นะคะ ใส่ปุ๋ยยามเย็นนะคะ บรรยากาศดีมาก ทุกคนดูวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส ดู บรรยากาศดีมากนะคะ ไม่ร้อนนะคะ นะคะ ท้องฟ้า
กล้วยที่เรานำมาปลูก 150 ต้นตรงนี้จะมี 2 สายพันธุ์นะคะ จะเป็นกล้วย หักมุกแล้วก็จะเป็น กล้วยไข่นะคะ
นี่กำลังแตกยอดขึ้นมานะจ๊ะ แบบนี้แต่ก่อนบ่มาหอดพี่ ดูนะคะไก่ อันนี้ต้นมะม่วงนะจ๊ะ มีปีนี้มีแค่1ลูก แต่ว่าเอาไปกินแล้วนะจ๊ะนี่ ลูกใหญ่มาก ดู ต้นมะม่วง นะจ๊ะมาเรื่อยๆเลย
นะพกมีดใส่กระเป๋ากางเกงมาด้วยนะคะ มีดที่พกมานี่คือเราจะเอามาตัดใบกล้วยออกนะคะ ใบกล้วยที่มันแห้งอยู่ข้างล่างก็ตัดออก ตัดทิ้งนะคะ มาแล้วทุกคน เจ้าถุงนะคะ มาแล้วไม่รู้มาแต่ไหนนะคะ วิ่งเล่นไปทั่วเลยนะคะ เขาชอบมากนะคะ วิ่งเล่นที่ป่าหญ้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทออาร์ตหัวหญ้าเกษตรด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ